อ้าวสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับสวัสดีวันฉัตรมงคลด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่วันที่อะไรวะเนี่ย วันที่สี่วันที่ห้าวะ เออสวัสดีก็จำไม่ได้วันที่ห้าวันที่ห้าคือวันฉัตรมงคลนะครับ ก็ถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ในห้องก็ วันนี้ว่าจะออกมาขับ Grab กับ Bolt นะครับ ลองขับดูซิว่าถ้าเกิดผมขับรถเนี่ย ขับ Grab ขับ Bolt วันนี้จะได้เงินสักเท่าไหร่แต่ต้องแบบผมต้องบอกผมไม่ชัวร์ว่าจะขับกี่ชั่วโมงนะครับคือเอาที่สภาพร่างกายไหวนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็เอ่อเมื่อวานไปธุระมาก็ทั้งวันเลยก็ คลิปเนี้ยถ่ายวันฉัตรแต่ว่าจะลงวันไหนอีกเรื่องหนึ่งนะจะรีบตัดต่อให้ไวแล้วกันเราจะมาดูว่าขับ Grab ขับ Bolt เนี่ย วันเนี้ยวันฉัตรทั้งวันเนี่ยจะได้เอ้ยวันฉัตรเนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่าอาชีพเนี้ยผมทำมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลยแล้วก็ ขับ มาขับรถยนต์เนี่ยปีกว่าแล้ว ไม่เคยได้ทำ content เกี่ยวกับรายได้แบบเป็นจริงเป็นจังเลยวันนี้ก็ว่าจะลองทำดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป ไปแล้วก็ขับรถไป เหมือนคนอื่นๆนะแต่อาจจะมาสรุปกันตอน อาจจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆแล้วก็อาจจะสรุปกันตอนเย็นทีเดียวเพราะว่าผมมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับไม่ได้มีหลายเครื่องนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว เรามาสรุปกันตอนท้ายคลิปว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่แล้วก็ประสบการณ์การขับวันนี้มันเป็นยังไง อ่าโอเคครับใคร แล้วพร้อมติดตามแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยขออภัยกับสิวเยอะนิดนึงโอ้โห ไป อ่าโอเคครับตอนนี้จบงานแรกแล้วนะครับมาส่งลูกค้าที่หมอชิดสองเนาะ ก็ ระหว่างนี้ผมแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็จะแวะหาข้าวกินก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกบาทนะครับก็นี่คือรายได้ของเป็นงานของ Grab ที่หัก ส่วนแบ่งแล้วนะครับของ Grab นี่คือมันจะหัก จะหักเปอร์เซ็นต์มาก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนไปรับงานต่อไปขอแวะกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเก้าโมงแล้วเริ่มหิวมากแล้วด้วย เนาะกินข้าวก่อนเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะผมรู้สึกว่างานไม่ค่อยมีนะ คือรู้ผมอยู่ผิดที่นะผมอยู่ทั้งหมอชิดตอนนี้อยู่ได้งานมาเรื่อยๆแถววัชรพลคือ อารมณ์แบบปะปายไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะหรือเป็นเพราะว่าเป็นวันฉัตรมงคลเป็นวันหยุดยาวคนก็เลยแบบกลับบ้านกันยังไม่กลับมากันหรือเปล่าเนาะก็ยัง วิ่งเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่ได้ห้าร้อยเลยนะ <laughs> นี่คือสองแอปรวมกันนะไม่ใช่แอปเดียวผมเปิดคู่นะครับแล้วก็ล่าสุดแอป Bolt มีปัญหาด้วยมันบอกว่าผมมาเมินเฉยกับงานทั้งที่ว่ามีงานส่งเข้ามาแต่ไม่ดอไม่ยอมเด้งขึ้นหน้าแอปให้ผม ก็ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับโทรศัพท์ผมล้วนเป็นที่ระบบกันแน่ เดี๋ยวเราวิ่งกันต่อสักพักนะครับอาจจะ ประมาณห้าหกโมงก็จะเข้าห้องแล้วผมครับผม
ครับผมวันนี้เราก็มาคุยกันตอนเย็นๆเนาะจริงๆต้องสารภาพกันอย่างนี้ก่อนเลยว่าผมเลิกวิ่งงานตั้งแต่ตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วเพราะว่า วันนี้ผมรู้สึกว่างานมันน้อยแล้วก็ มันไม่ค่อยเด้งนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่มันติดกับหยุดยาวด้วยทำให้ งานน้อยไปมากนะครับก็ มันก็เลยส่งผลต่อรายได้ที่เข้ามา คือคนอื่นๆจะมีรายได้เยอะกว่านี้นะในวันฉัตรมงคลก็จะมีหลายคนวิ่งเหมือนกันเขาอาจจะมีเงินรายได้เยอะกว่านี้หรืออาจจะมีเทคนิคที่มันดีกว่านี้ก็ ก็มาแชร์กันได้นะครับจริงผมก็อยากอยากพูดอยากคุยเหมือนกัน ก็มาขอสรุปรายได้นะครับ คือต้องเท้าความว่าผมเนี่ยวิ่งงานตั้งแต่ แปดโมงครึ่งของเมื่อเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ ไปจบงานที่ประมาณบ่ายโมงครึ่งเอง แล้วก็จะมีช่วงที่อยู่กินข้าวไปประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอยู่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ย เออ ห้าหกชั่วโมงได้ไหม ประมาณห้าชั่วโมงโดยกว่าๆเนาะ หรือเปล่านะแปดครึ่งเก้าครึ่งสิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่ง สิบสองครึ่งสิบสามครึ่งก็ประมาณสี่ชั่วโมงโดยประมาณนะคือหักเวลากินข้าวไปนิดนึงนะเพราะว่าผมก็แวะกินข้าวเช้าด้วยแล้วก็ หลังจากนั้นก็วิ่งมาราธอนมาถึงบ่ายครึ่ง ครับก็มาสรุปรายได้ก็ประมาณ กับของ Grab นะครับโอเคของ Grab จะอยู่ที่สองร้อยสิบสามบาทนะครับอันนี้คือตัวเลขที่หักเปอร์เซ็นต์แล้วนะแล้วก็ Bolt เนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทหักเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไม่ได้หักพวกค่าน้ำมันค่าระยะต่างๆนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ผมเองก็รู้สึกว่ามันปวด ปวดแขนด้วยแล้วก็ปวดขาเพราะเมื่อวานก็ขับรถเยอะ ก็เลยวันนี้ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ไหวแล้วก็มีฝนตกระหว่างทางด้วยครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไปส่งลูกค้าที่รังสิต ที่รังสิตเนี่ยก็จะ รถติดมากช่วงที่เขาเรียกอะไรเลี้ยวเข้าไปตรงสองร้อยปีมันจะมีสะพานข้ามไปอะตรงนั้นมันเรียกว่าอะไรไปทางบางกะดีอะอ่าผมไปส่งลูกค้าที่รังสิตติวานนท์มันก็ มันติดอะ ปิดจากสี่เลนเหลือสองเลนนะมันก็มันก็ติดโคตรๆอยู่แล้ว พอจบงานนี้ก็ได้งานกลับมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหลังจากนั้นผมก็ปิดแอปกลับห้องเลยเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายผมมันอ่อนล้ามันก็ขับต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าแผนของผมคือ no complete นะครับไม่สำเร็จนะครับก็คือ ไม่ได้วิ่งทั้งวันตามที่ตั้งใจเอาไว้ ขออภัยในความผิดพลาดตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าสภาพร่างกายผมมันไม่ไหวจริงๆ แล้วก็กลับมาห้องเนี่ยก็เลยได้ เคลียร์ธุระโน่นนี่ก่อนที่จะไปทำงานวันพรุ่งนี้นะครับก็จะ พูดถึงปัญหาที่เราเจอวันนี้ที่เจอสดๆร้อนๆก็คือ แอป Bolt เนี่ย เอ่อ มันไม่ขึ้นคือมันบอกว่ามีงานเด้งเข้ามาที่เพชรบุรีตัดใหม่บอกผมเมินเฉยกับงาน แต่ว่า มันไม่ได้ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ให้ผมปัดหรือว่าให้ผมกดรับอ่ะก็กลายว่าผมโดนหักคะแนนไปฟรีๆนี่คือโคตรเซ็งเลยนะเซ็งมากด้วย โหแบบ คือมันคะแนนเดียวก็จริงอ่ะแต่คะแนนเดียวสำหรับคนขับเนี่ยมันเยอะนะสำหรับคนที่เคยขับพวกนี้จะเข้าใจกันดีแล้วก็ รู้สึกว่า จริงๆวันนี้ผมยังรู้สึกมันไม่คุ้มเท่าไหร่กับตัวผมเองนะย้ำว่ากับตัวผมเองแล้วก็รายได้ที่ผมได้มาวันนี้มันอาจจะดูน้อยที่บอกแล้วก็ไม่ได้ขับเยอะ อาจจะติดเรื่องปัญหาเรื่องสภาพร่างกายผมเองที่เนี่ยมันมันก็ได้แค่นี้ <laughs> รวมกันแล้วก็ไม่ถึงเจ็ดร้อยด้วยซ้ำไปหกร้อยเก้าสิบบาทนะโดยประมาณ ครับ ทำให้ นั่นแหละยอมรับว่าเหนื่อยครับมันมีปัญหาหลายๆอย่าง บ่นซะยาวเลยไปนอกเรื่องแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็อยากจะมาทำคลิปสรุปเรื่อง ข้อดีข้อเสียของ Grab ของ Bolt บ้างนะเพราะว่าผมเองก็ทำอาชีพนี้มาเนี่ยก็เข้าปีที่หกแล้วผมขับ มาตั้งแต่สมัยยังขับมอเตอร์ไซค์แต่ว่าตั้งแต่ Grab Win เป็น Grab มอเตอร์ไซค์ Grab Food Grab Express ก็เคยขับนะแต่ว่าผมรู้สึกไม่ชอบก็เลยมาวิ่งวิน แล้วก็พอมามีรถยนต์ก็มาวิ่ง Grab เอ่อ Grab Car แล้วก็มี Bolt Car แต่ Bolt เนี่ยก็คือใช้มาขับตอนที่มีรถยนต์เลยไม่เคยขับ Bolt วินมาก่อนนะครับก็จะไม่มีประสบการณ์ด้านการขับ Bolt มอเตอร์ไซค์ ในส่วนนี้ก็ อ่ะเรามาแชร์กันเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยว ถ้าคลิปเต็มหรือว่ารีวิวข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยก็จะมาพูดมาคุยกันต้องบอกว่าวันนี้คือวันที่วันที่ห้าพฤษภานะครับวันที่ห้าเดือนห้าแต่วันที่ลงคลิปอาจจะมีการเลทไปบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับและส่วนนี้ใครจะบอกว่าเอ้ย ผมมีวิธีในการ วิ่งที่มันดีกว่านี้หรือว่า ผมวิ่งแค่สี่ชั่วโมงผมได้มากกว่าคุณนะก็จริงๆก็ก็รบกวนบอกหน่อยนะครับผมผมก็อยากได้วิธีพวกนั้นเหมือนกันแล้วก็ ยังไงเดียเงินผมก็อยากได้นั่นแหละเออถ้าพูดในความเป็นจริงนะก็อยากได้เงินเหมือนกัน ถ้าใครมีเทคนิคดีๆเนี่ยก็บอกกันได้นะเพราะผมมันไม่มีเทคนิคผมก็สักแต่ว่าวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีบ้างที่ผมจะไม่ค่อยรับงานในสุขุมวิทอันนี้เหตุผลส่วนตัวนะ คือชั่วโมงกว่าได้ร้อยกว่าสำหรับผมมันมันไม่คุ้ม <laughs> ครับ ก็ยังไงนะพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยวันนี้ก็รบกวนนิดนึงนะครับมีอะไรอยากแชร์อยากพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างนะผมจะเข้ามาตอบและสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mum Memory ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ